สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าคอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งของแมนยูนะครับกำลังมุ่งมั่นที่จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งตัวจริงของทีมในฤดูกาลนี้หลังจากที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเขามีโอกาสลงสนามค่อนข้างจะน้อยซึ่งไมนูเนี่ยก็ได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่โดดเด่นของทีมในอนาคต และก็กำลังทุ่มเทอย่างหนักในการพัฒนาฝีมือและก็เพิ่มทักษะของตัวเองเพื่อให้ตำแหน่งตัวจริงของเขากลับมา ซึ่งว่ากันว่านะครับตอนนี้เนี่ยคอบบี้เมนูเนี่ยฝึกซ้อมอย่างหนักมากในศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันโดยว่ากันว่าการฝึกซ้อมของไมนูเนี่ยเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากเขาต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองต่อรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มักจะท้าทายให้ผู้เล่นดาวรุ่งนั้นมีพัฒนาการและก็ทักษะเกินขีดจำกัดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับไม่เพียงแค่การฝึกซ้อมที่แคริงตันนะครับไมนูเนี่ยก็ยังได้ทำการปรับปรุงในเรื่องด้านอื่นๆเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองโดยเขาเนี่ยได้เปลี่ยนเชฟส่วนตัวที่บ้านเพื่อให้ได้รับการดูแลด้านโภชนาการที่ดีขึ้นช่วยให้ร่างกายของเขาเนี่ยฟิตพร้อมสำหรับการแข่งขันซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับเขาก็ยังร่วมงานกับเทรนเนอร์ส่วนตัวในช่วงพักเบรกนะครับเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพื่อพัฒนาทักษะด้านเทคนิคและก็ความฟิตเพิ่มเติมโดยเฉพาะในด้านการควบคุมบอลการผ่านบอลและก็การเล่นเกมรับซึ่งว่ากันว่านะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของไมนูนั้นมันได้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจของไมนูในการกลับมาทำผลงานได้ดีในสนามซึ่งการมีเชฟและก็เทรนเนอร์ส่วนตัวถือเป็นการลงทุนให้กับตัวเองที่สำคัญสำหรับนักฟุตบอลที่ต้องประสบความสำเร็จในระดับสูงนอกจากนี้แล้วนะครับเขาก็ยังแสดงเห็นว่าไมนูเนี่ยพร้อมที่จะพยายามทุกทางเพื่อให้ได้โอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่มากขึ้นโดยการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงแล้วก็การพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านซึ่งเหล่าบรรดาแฟนบอลเนี่ยก็จะมักจะเห็นไมนูนะครับลงในอินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็นสตอรี่หรือก็โพสต์ส่วนตัวของเขาซึ่งก็ทำให้แฟนบอลของแมนยูเนี่ยมีความหวังว่าไมนูนั้นจะสามารถกลับมาพิสูจน์ตัวเองได้ในอนาคตอันใกล้นี้แล้วก็อาจจะกลายเป็นส่วนสำคัญของทีมในอนาคตโดยเฉพาะในตำแหน่งแดนกลางที่ต้องมีการแข่งขันสูงกับนักเตะหลายคนอย่าง casemiro อูกาเต้เมสันเมาท์ที่ล้วนแต่เป็นนักเตะระดับท็อปกันทั้งสิ้นด้วยความมุ่งมั่นทั้งหมดของไมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะการเล่นการฟิตแล้วก็การดูแลตัวเองในด้านโภชนาการไมนูเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของนักฟุตบอลที่ทุ่มเทในการพัฒนาตัวเองแล้วก็มองไปข้างหน้าเพื่อโอกาสในการลงสนามกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ นักฟุตบอลอาชีพนั้นเขาทำกันนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับไมนูนะครับถ้าเกิดว่ามี mindset นะครับทัศนคติที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็พยายามอยากจะเอาชนะในเรื่องของการเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับ bruno เนี่ยเขาก็ต้องทำแบบนี้แหละครับในการดูแลตัวเองในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับว่าเป็นเรื่องอาหารเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องการเล่นเกมรับนู่นนี่นั่นไปหมดนะครับเพื่อให้ชนะใจรูเบน อโมริมและก็รูเบน อโมริมก็ต้องใช้เขาในอนาคตอยู่แน่นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากสตีฟเลสโตนนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ในคนผู้ทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น Official จากสโมสรแมนยูด้วยครับที่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาเนี่ยได้เริ่มงานขยายส่วนที่นั่งบนราวกั้นที่สนาม oldtrafford โดยจะติดตั้งที่นั่งยืนปลอดภัยเพิ่มอีก 6,000 ที่นั่งในชั้นที่ 2 ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่สำคัญในการปรับปรุงสนามให้ทันสมัยและก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นซึ่งโครงการนี้นะครับมันจะเพิ่มจำนวนที่นั่งยืนปลอดภัยในสนาม oldtrafford เป็น 2 เท่าและก็ทำให้สนามแมนยูเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในผู้นำของพรีเมียร์ลีกในการเพิ่มจำนวนที่นั่งที่ปลอดภัยสำหรับผู้ชมที่ยืนดูในขณะเดียวกันนะครับซึ่งการเพิ่มหรือการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ยังสะท้อนถึงการพัฒนาและก็การลงทุน เพื่อประสบการณ์ของแฟนบอลในการชมการแข่งขันที่ oldtrafford อีกด้วย โดยที่นั่งส่วนตัวแรกนะครับจะพร้อมใช้งานสำหรับการแข่งขันกับทีมซันเดอร์แลนด์ที่จะถึงนี้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับที่นั่งส่วนตัวเนี่ยก็ยังคงได้รับอนุญาตให้ใช้เป็นที่นั่งปกติได้จนกว่าจะติดตั้งและก็เสร็จสมบูรณ์และก็ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการซึ่งหน่วยงานความปลอดภัยจากสถานีกีฬาที่พวกเขาเนี่ยจะคอยมาควบคุมมาตรการความปลอดภัยของพื้นที่ในสนามแห่งนี้คาดว่าทางสโมสรเนี่ยจะติดตั้งเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนตุลาคมแต่การอนุมัติให้ใช้งานอย่างเป็นทางการจากพวก หน่วยงานความปลอดภัยสนามกีฬาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับในการที่อาจจะอนุมัติให้ใช้งานโดยการติดตั้งที่นั่งยืนปลอดภัยนี้นะครับถือเป็นนวัตกรรมล่าสุดที่ทาง oldtrafford เนี่ยไม่เพียงแต่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับแฟนบอลเท่านั้นแต่ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นในการชมเกมแต่ละเกมที่ oldtrafford ด้วยพื้นที่ที่ยืนปลอดภัยแล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในหลายสนามทั่วโลกโดยการลงทุนในโครงการนี้นะครับมันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการพัฒนาและก็ปรับปรุงสนามให้ทันสมัยแล้วก็ตอบสนองความต้องการของแฟนบอลแล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีในการชมเกมระหว่างการแข่งขันที่ oldtrafford นะจ๊ะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าทอมฮีตันผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ของแมนยูกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางอาชีพหลังจากที่จะแขวนถุงมือเนื่องจากว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาแล้วก็แมนยูก็จะไม่ต่อสัญญากับเขาอีกแล้วนะครับโดยว่าทอมฮีตันนะครับถ้าเขาแขวนถุงมือแล้วเนี่ยเขาจะพิจารณาการเปลี่ยนแปลงเส้นทางอาชีพเป็นโค้ชฟุตบอลหลังจากที่เขาได้จบหลักสูตรการฝึกอบรมโค้ชเรียบร้อยแล้ว สำหรับทอมฮีตันนะครับก็เป็นนักฟุตบอลมืออาชีพวัย 39 ปีกับสโมสรแมนยูมานานแล้วนะครับแล้วก็เขาเนี่ยได้รับโอกาสลงสนามในบางเกมแล้วก็เป็นตัวเลือกที่เหล่าบรรดาผู้จัดการทีมเนี่ยมักจะให้เขาเป็นอันดับที่ 3 แต่ถึงแม้ว่าทอมฮีตันนะครับจะเป็นตัวเลือกอันดับที่3เนี่ยเขาก็มีอิทธิพลในห้องแต่งตัวมากๆเลยนะครับในการให้คำแนะนำกับบรรดาดาวรุ่งรวมถึงนักฟุตบอลอาชีพอย่างพวก bruno นะครับพวกผู้เล่นซีเนียร์นะครับที่เขาคอยให้คำแนะนำอยู่เสมอ นอกจากนี้นะครับทอมฮีตันเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสการที่จะ ไปทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารสื่อมวลชนด้วยโดยเขาจะไปร่วมงานกับ BBC Five Live นะครับในการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลระหว่างอังกฤษแล้วก็มาซิโดเนียเหนือในปี 2023 ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสให้เขาพิจารณาทางเลือกการทำงานในวงการสื่อกีฬาอย่างเช่นรอยคีนพอลสโคลนะครับเฟอร์ดินานด์ก็ได้นะครับพวกนี้เนี่ยก็เป็นพวกนักวิจารณ์นะครับที่เขาอาจจะดึงทอมฮีตันไปทำงานร่วมด้วยกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการตัดสินใจของทอมฮีตันในอนาคตเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะเขาเนี่ยมีทักษะการถ่ายทอดประสบการณ์ในฐานะผู้รักษาประตูที่มากประสบการณ์มากด้วยนะและนอกจากนี้นะครับดูเหมือนว่ายังมีการเรียกร้องจากเหล่าแฟนบอลบางส่วนนะครับที่อยากจะให้ทอมฮีตันได้รับโอกาสการเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมมากกว่านี้ซึ่งบางคนเนี่ยก็อยากจะให้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในฤดูกาลนี้เลยก่อนที่เขาจะแขวนถุงมือแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยสถานการณ์บางอย่างแล้วก็สถานการณ์ต่างๆนะครับในตอนนี้ที่แมนยูเป็นทอมฮีตันก็อาจจะไม่ได้รับโอกาสในส่วนนี้นะครับทำให้นะครับมีการคาดการณ์กันว่าไม่เดือนมกราคมหรืออาจจะช่วงเดือนซัมเมอร์หน้านะครับทอมฮีตันก็อาจจะจากสโมสรแมนยูไปโดยที่อาจจะเป็นหนึ่งในตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไปก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมทอล์กนะครับที่ออกมารายงานว่า บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังวางแผนที่จะเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมโดยมีเป้าหมายหลักในการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งกองกลางและก็ตำแหน่งแบ็คขวาและแม้ว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ก็มีรายงานว่าทีมงานของแมนยูเนี่ยได้คัดเลือกผู้เล่นเอาไว้แล้วและก็กำลังดำเนินการคัดเลือกผู้เล่นที่มีศักยภาพและก็มีความสามารถในการเข้ามาเสริมทัพให้กับทีมได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึง โดยการเสริมทัพตำแหน่งกองกลางเนี่ยถือว่าเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงในแผนการเล่นและก็ประสบการณ์สถานการณ์ของผู้เล่นหลายคนในปัจจุบันส่วนตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเพิ่มทางเลือกให้กับทีมในส่วนของการป้องกันหรือก็การทำเกมรับเกมลุกและอาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการลงสนามในเกมที่มีความท้าทายมากขึ้น การที่แมนยูนะครับจะดำเนินการเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมอีกครั้งนั้นอาจจะช่วยให้ทีมนั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในช่วงครึ่งฤดูหลังโดยทั้ง2ตำแหน่งที่พวกเขากำลังมองหานักเตะใหม่เนี่ยก็ถือเป็นจุดที่สามารถเสริมสร้างความสมดุลให้กับทีมได้อย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ